จำได้ที่
โอ้ เออนี่ถึงทางเข้าแล้วนี่ โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษา กระเสียว เข้าไปเลยนะครับ โอ้ถนนสวยมากเลยมี
สร้างน้อย
เสาไฟ ข้างบนเป็นช้าง มี
เออมาจังสิสร้างดี
ยามด้วย ถ่ายยามดิ ครับ ต้องลงชื่อก่อนนะครับก่อนเข้า นี่ต้องเสียตังค์ไหมครับ ไม่เสีย ไม่เสียนะ ร้อยครับ ขอบคุณมากครับ ครับ
ยังไม่ได้เรียนเลย
โอ้เขาทำสวยดีเหมือนกันนะโอ้ถนนสวยนะเนี่ยทางเข้า ไม่เสียค่าผ่านทางไม่เสียค่าผ่าน
เที่ยงเนาะ
ฟรี
โอ้แต่ว่าปั่นจักรยานเอา
แต่ถ้าจะไปเช่า ข้างในอ่ะเช่าจักรยานเช่าอะไรคงจะเสียตังค์อยู่ โอ้ก็สวยดีนะเนี่ยเขาคงปรับปรุงใหม่นะ
ยังทำของคนเราเป็น
แหล่งท่องเที่ยวนะครับของ อำเภอด่านช้างนะครับ เออทำสวยดีเหมือนกัน วันนี้เส้นทางปั่นจักรยานนะเนี่ย เคยมีเขาจัดแข่งจักรยานกันนะ แข่งจักรยานชิงถ้วยพระเทพอ่ะ ชิงแชมป์
ไม่ต้นตะโกได้หลาย
เขื่อนกระเสียวนี่แหละบนสันเขื่อน
โอ้ตรงนี้เที่ยง
โอ้สวยดี ไปขึ้นเขื่อน
เดี๋ยวเขาดูเรียบร้อยแล้ว
นะ
เออเดี๋ยวพ่อเคยมา
เขาสั่งแต่ปีพ.ศ. 12วะ
พ่อบอกว่าเขาสร้างแต่พ.ศ. 2512
อืม
โอ้นี่บ้านพัก
บ้านนี้อย่างไรในบ้านพัก
สวยงามแท้มีสามสีเลย
บ้านพัก ต้นไม้เหรอ
น่าเจ้านายสินะ
ตอนนี้เราขึ้นสันเขื่อนนะครับนี่
งาน คุณมีพระ
เออไม่ได้มานานเลยนะจำไม่ได้ ไม่คุ้นเลย เมื่อก่อนเคยมาอยู่หรอกนานมากนะ
ไม่ได้ตะกี้เลยมาตะแตง
อ๋ออันนี้ทาง สันเขื่อน
ตะแตงมัน
โอ
นี่ไงเห็นไหมจอดรถแล้วเนี่ย
้ ไม่ให้รถไปเหรอ
จอดรถมาค่อยขึ้นเจอขึ้นไปถึง
ระวังเนี่ยมันจะชน
ไปใส่แล้วไป
ทางรถ
<laughs> ตรงนี้ไม่ให้รถใหญ่เข้านะครับ เดี๋ยวเราต้องเดินไป รถจอดไว้อยู่บนนู้น อันนี้พาพ่อกับแม่มาเที่ยว เขื่อนกระเสียว ที่ด่านช้าง เดี๋ยวจะพาไปหากินข้าวด้วยครับ โอ้ สวยนะเนี่ยไม่ได้มานานนะ โอ้ ตรงนี้สันเขื่อน ตรงนี้น่าเป็นจุดเช็คอิน อันนี้เรามาถึงเขื่อนกระเสียวแล้วนะครับ มาถ่ายน้ำกันนี่แหละ เขื่อนกระเสียวด่านช้าง มองออกไปก็จะเห็นวิว เขื่อนนะครับ มองออกไปเห็นเป็นวิวเขื่อน อันนี้เราพาพ่อกับแม่มากินข้าว ที่เขื่อน เนี่ยหลังเขื่อนก็ไปถ่ายตรงนู้น โอ้อะไรกันเนี่ยเป็นแพหลังเขื่อน อันนี้เรามาร้านเรือนคันธารา นี่ ต้มยำ ปลาม้า ต้มยำปลาม้า ปลาทับทิมนึ่งมะนาว ก็ปลาทิมนึ่งมะนาว ปลาทับทิม ระวังก้าง มียำปลาดุกฟู กุ้งอบวุ้นเส้น รสชาติดีเลยนะครับ
ป้าทำเอง ป้าทำเองเลย ลูกสาวลูกเขยตรงนี้ ทำกันเองไม่ได้จ้าง อยู่ในทำไรทำเนี่ยเขาที่ไร่นี้ ทำไร
ทำอะไรตรงนั้น
ทำไรอ้อยเลย
ที่เลี้ยง พ่อกับแม่
นึกว่ามีให้อ้อยให้มันก็ฝรั่ง
ไม่ต้องทอนครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
มีกระทงให้นั่ง เออ กระเสียว โอ้มีแพ้หลายแพ้เนาะ
นี่หลังสิ่งเนี่ยหลังเทียนแค่
เขื่อนหลังเขื่อน แพนักท่องเที่ยว
เอามาพึ่ง